ปัญหาหลั่งเร็วแก้ยังไงนะคำจำกัดความของคำหลั่งเร็วก็คือว่าจะต้องหลั่งออกภายใน1นาทีหลังจากที่คุณมีการ สอดใส่เข้าไปหรือการช่วยตัวเองนะอันนี้ก่อนภายใน1นาทีดังนั้นมันจะต้องแยกเป็น2ประเด็นก่อนครับประเด็นหนึ่งคือว่าเป็นมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เรารู้จักไอ้สิ่งนี้เลยหรือเปล่านะครับคืออันนี้เรื่องยาวไว้ทีหลัง ส่วนอันที่2คือว่าเดิมก็ไม่เห็นนะก็เกิน1นาทีมาตลอดนะครับแต่พอ มีแฟนมีอะไรแล้วมันเร็วนะครับอันนี้ก็จะพูดง่ายนิดนึงนะครับ สาเหตุหลักๆก็เลยก็คือความตื่นเต้นมัน anxiety มันตื่นเต้นมากนะครับก็ ทำให้แล้วบางทีเราไปดูหนังอะไรที่มันเร้าอารมณ์มาก่อนนะครับนะฮะหรือใช้การที่สัมผัสมากเกินไปก่อนที่จะมีการ ทำกิจกรรมกับแฟนนะครับ วิธีแก้ไขอันดับหนึ่งคือต้องใช้ความร่วมมือกันนะระหว่างเราแล้วก็แฟนนะครับ เวลาที่เรามีอะไรกันเนี่ยกิจกรรมกันเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งใช่ไหมมันจะรู้สึกนิดนึงก่อนแล้วก็รู้สึกมากนึงแล้วรู้สึก ถึงจะระเบิด <laughs> ฉะนั้นเราต้องจับความรู้สึกนี้ให้ได้ก่อนว่าไอ้ตอนที่นิดนึงเนี่ยนะครับมันคือตรงไหนนะจะมีจุดนึงที่มันถอยกลับไม่ได้แล้วนะไอ้จุดนั้นเลยไปแล้วช่างมันเถอะแต่พอถึงจุดที่ก่อนจะถึงจุดถอยไม่ได้อะให้หยุด นะหยุดทำกิจกรรมคือ ออกมาก่อน แล้วก็ช่วยแฟนด้วยวิธีอื่นนะจะใช้อะไรก็ได้นะจะใช้อะไรก็ได้คือคุณอย่าทิ้งแฟนสำคัญคุณก็อย่าทิ้งแฟนเหมือนกันนะโอเคแล้วก็พอรู้สึกว่าอารมณ์มันคลายลงก็เริ่มต้นใหม่ นะครับอันนี้ก็ค่อยๆฝึกทำไปนะฮะค่อยๆฝึกทำไปก็จะทำให้เราค่อยใจเย็นลงใจเย็นลงแล้วนะฮะอันนี้ต้องใช้ความ ร่วมมือกันระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับ อันที่สองคือ จะทำให้เรารู้สึกช้าลงหรือน้อยลงได้อย่างไรในบางรายผมก็แนะนำว่าให้ใช้ถุงยางอนามัยนะถุงยางอนามัยเดี๋ยวนี้มันก็มีใช่ไหมแบบหนาซึ่งจะทำให้รู้สึกน้อยลงหรือแบบ นานนะพวกนี้ก็จะมียาชาน้อยๆใส่อยู่นะครับก็จะอันที่3ใช้ยาชาเลยเอาตรงๆเลยนะฮะยาชาที่ตามร้านเภสัชขายเนี่ยจะมีอยู่2เพศ อันหนึ่งเขาเรียกว่าไซโลเคนเจลนะครับมันไม่ใช่ KY นะ <laughs> เดี๋ยวซื้อผิด ไซโลเคนเจลนะครับอีกอันหนึ่งก็คือไซโลเคน viscous เราใช้ทาปากแผลในปาก คนไข้มะเร็งที่มีแผลในปากเราใช้ไซโลเคน viscous ทามันจะชาอันนี้ก็ใช้ได้และ หลักการใช้คือว่าให้ทาก่อนมีกิจกรรมสักประมาณ10นาที15นาทีนะอย่าไปทาเลยเดี๋ยวมันจะไม่ทันออกฤทธิ์นะทานานไปเดี๋ยวก็หายไปอีกนะครับ แล้วก็อย่าทามากเอาแต่พอสมควรนะครับเคยมีรุ่นน้องผมใช้ก็ทาเยอะเกินไปลองเป็นไงน้องแล้วบอกพี่ <laughs> เอาฟาดโต๊ะมันยังนิ่งเลย <laughs> ดังนั้นก็ใช้น้อยๆหน่อยนะครับ ยาคลายความเครียดเนี่ยจะช่วยได้ไหมก็มีเหมือนกันแล้วบางทีบางรายเนี่ยเราก็จะแนะนำให้กินยาคลายความเครียดเพื่อลดความตื่นเต้นลงนะครับมันก็ช่วยได้บ้างนะครับ หวังว่าก็คงได้รับข้อดีๆบ้างนะลองไปฝึกกันดูนะครับ